สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ เดินทางมาหอดจอดถึงครับจาก อำเภอ เกษตรสมบูรณ์ครับ เดินทางมาหอด อำเภอนาเชือกครับเป็นที่เรียบร้อย สถานที่ทำการแสดงครับเมื่อแรกนี้ครับ หลังจาก องค์สมเด็จพระเทพเพิ่นเสด็จกลับ ครับก็สิเป็น ทีมงานติดตั้งเวทีต่อครับ บรรยากาศสถานที่ทำการแสดงครับ เอาพูดได้คือได้ครับพี่อันนี้ เว้ย นี่ว่าตันเถอะเว้ย โอ้ย แซม บรรยากาศครับ นี่คงเป็นเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ของพระที่นั่งครับ แซมไม่น่าเข้าไปงานนะลูก เขตหวงห้ามไม่ต้องเข้าไป
เรียกว่าเครื่องบินแมงปอ
เออ อุ้ยพวกย่ำอะไรเนี่ยย่ำไอ้ เครื่องติดเลย
ตึบตึบตึบ
กกไม่แถวนี้ว่ามัน
นี่
<laughs> พายุเข้าไปแล้ว
แม่น แล่นไปใกล้นี่เอ็นบ่
เคยเห็นตั้งแต่อยู่บ้านตั้งแต่น้อยๆพุ่น
ตั้งแต่เขาเจ้าไปแจกของหุ่มขี้ง่าที่อยู่ ตั้งแต่น้อยๆ
แม่น
บ่เคยเห็นมาก็แล้วเมื่ออยู่สนามโรงเรียนดังไฟได้ที
เออ
ผู้เฒ่า
กองไฟ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นดังไฟ
กองไฟปลิวหมดเลยติ
ดังไฟมันควนขึ้นนะเห็นสัญญาณมาลงจุดนี้จุดนี้นะ
เออ
ตะกี้ดังไฟสัญญาณ
ซุ่มนี่ได้ซุ่มเต้นหน้าฮ้านดีๆ
นี่แหละ
<laughs> ซุ่ม
อันนี้เจ้าเอิ้นเครื่องบินหรือเอิ้นฮอ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เออเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์นะ
เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
แต่จะได้จะนึกมาให้กำลังใจมื้อแลงครับพี่น้องครับอยู่ที่
ครับ
ว่าการอำเภอ
ครับหลังจาก
นาเชือก
สมเด็จเพิ่นกลับ ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทีมงานก็สิทำการแสดงต่อครับอยู่หน้าเชือก
เฮาบ่น่าสิตั้งไว้ที่นี่
ก็สิตั้งนี่แหละครับหลังจากเพิ่นเสด็จกลับแล้วเขาก็เข้าตั้งเวทีเลย
โอเคหลังจาก เฮลิคอปเตอร์ที่
อุ้ย น่านไม่อยากกลับแล้วทีนี้ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มติดแล้ว เริ่มอยากดูแล้วเริ่มอยากดูแล้ว เฮลิคอปเตอร์ครับ เพิ่นกลับจักโมงครับเนี่ย เพิ่นเสด็จกลับจักโมง
ตอนบ่ายครับ
ตอนบ่ายนี่บ่อ๋อทันอยู่ดอกสัน
บ่าย ประมาณบ่าย 2บ่าย 3
ครับ พอดีเวทีลงต่อ โอ้เพิ่นกลับบ่าย 3ก็สิประมาณ4 โมง เวทีได้เขาตั้ง บรรยากาศครับ เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เอาพี่น้องมาแรงผู้ใดอยู่ไกลมากครับให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเปิดทำการแสดงต่อครับ หน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือก ครับเปิดทำการแสดงกันอยู่นี่ครับผม พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อครับมากันหลายๆครับ มาให้กำลังใจกับทีมงานครับ สำหรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เวลาอุ้งอิงครับผมมาพอพี่น้องทาง นาเชือกครับ มหาสารคาม ครับ เฮลิคอปเตอร์ของ เป็นของพระที่นั่งครับ เคยเห็นตั้งแต่น้อยๆ <laughs> เพิ่นมาหาแจกบ่มาหาแจกหยังแต่ก่อนครับ บรรยากาศครับ สถานที่ทำการแสดงครับมื้อแลงนี้ครับผม รถทีมงานจอด รอ ครับมื้อแลงก็ เวทีเสร็จก็เข้าสู่การแสดงทันทีครับพี่น้อง หน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือกครับมื้อแลงนี้ครับ มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม FC แฟนคลับพี่น้องจากใกล้จากไกล ครับอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อครับผม นี่ครับสถานที่ทำการแสดงครับอำเภอนาเชือก ครับ แสดงกันอยู่นี่ครับ ทำการแสดงกันอยู่นี่ครับ มาฮอดจอดถึงครับ พี่น้องจากไกลจากไกลมื้อแลงนี่ครับ ทางมหาสารคามมาอีกแล้วครับคืนหนึ่งครับผม อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงครับมาพ้อพี่น้องอยู่นี่ครับผม สถานที่ ครับ เปิดทำการแสดง ครับให้พี่น้องได้ม่วนกันครับกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันครับมื้อแลงนี้ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับมาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พี่น้องทางมหาสารคามพี่น้องทางนาเชือกครับอย่าลืมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ครับช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlClAL พี่แหลกพะนะวะขออภัยหลายๆช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official คลิปแรกแห่งหมานครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ